การมาเกิดขึ้นของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่างมีเป้าหมายสูงสุดอย่างเดียวกัน คือ การทำพระนิพพานให้แจ้ง ได้เริ่มต้นฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง จนเข้าถึงพระธรรมกาย แล้วอาศัยพระธรรมกายกำจัดกิเลสอาสวะ ให้หมดสิ้นไป และเข้าถึงความสุขที่แท้จริง เสวยวิมุตติสุขอย่างเดียว คือสุขที่เกิดจากการหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เป็นความสุขที่ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ เป็นเอกันตะบรมสุข สุขล้วนๆ ไม่มีทุกข์เจือปนเลย นี่คือเป้าหมายของทุกๆชีวิต ดังนั้น เราต้องมุ่งแสวงหาความสุขที่แท้จริง อย่างนี้กันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในขุททกนิกายเถระคาถาว่า บรรดามนุษย์ในโลกนี้ นรชนใด เบียดเบียนสัตว์เหล่าอื่น นรชนนั้น ชื่อว่าย่อมกำจัดประโยชน์สุขในโลกทั้งสองคือ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ส่วนนรชนใด มีจิตเมตตา อนุเคราะห์สัตว์ทั้งมวล นรชนเช่นนั้น ย่อมประสบบุญมาก การเบียดเบียนกันและกัน เป็นทางมาแห่งความเดือดร้อน ทั้งตนเองและผู้อื่น ผู้ชนะ ก็สร้างศัตรู ส่วนผู้แพ้ ก็หาทางแก้แค้น โลกของเราที่ได้รับการบอบช้ำอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะการเบียดเบียนกัน มีทั้งสงครามใหญ่ สงครามย่อย สงครามเศรษฐกิจ สงครามแบ่งแยกดินแดน เข่นฆ่าทำลายล้างกัน ซึ่งเป็นทางมาแห่งบาปอกุศล มีแต่ความทุกข์ทรมานเป็นผลทั้งสิ้น ทำให้เดือดร้อน ทั้งในภพชาตินี้ และภพชาติต่อไปอีกด้วย มีน้อยคนนักที่จะรู้ว่า ตนเองน่ะ ยังตกเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร เป็นเหมือนหุ่นที่ถูกเขาเชิด ถูกพญามารเอากิเลส คือ ความโลภ ความโกรธ ความหลงเข้ามาใส่ ทำให้คิดผิด พูดผิด และก็ทำผิด เลยเกิดการเบียดเบียนกัน น้อยคนนักจะเป็นเฉลยผู้รู้ คือรู้ว่า ตนเองเนี่ย กำลังถูกกิเลส บังคับบัญชาอยู่ และหาทางที่จะหลุดพ้นจากกรอบของอวิชชานี้ให้ได้ ผู้ที่รู้อย่างนี้ คือผู้ที่กำลังทำสงครามภายใน มุ่งปราบกิเลสในใจ ของตนเองอย่างเดียว เมื่อตนพ้นแล้วจะได้พาสรรพสัตว์ให้พ้นตามไปด้วย บุคคลเหล่านั้น คือพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ที่มุ่งมั่นสร้างบารมีเพื่อได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ และเมื่อท่านได้บรรลุสัพพัญญุตญาณแล้ว ก็ทรงแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกให้เลิกเบียดเบียนกัน ทรงสอนไม่ให้ฆ่า ไม่ให้ว่าร้าย ถ้าทุกคนหยุดการเข่นฆ่าทำลายล้างกัน และเปลี่ยนมาเป็นการ เห็นอกเห็นใจกัน มีความเมตตาเอื้ออาทรต่อกัน รักกันเหมือนพี่น้อง ที่คลานตามกันมา ใครมีของส่วนเกิน ก็แบ่งมาให้ผู้ที่ขาด และก็พร้อมใจกันหยุดสงครามภายนอก มาทำสงครามภายใน คือรบกับกิเลสในใจของตัวเอง โดยการละชั่ว ทำความดี และก็ทำใจให้ผ่องใส ด้วยใจหยุดใจนิ่ง เมื่อนั้น สันติภาพอันไพบูลย์ก็จะบังเกิดขึ้นในโลก อันที่จริงก็ดูเหมือนว่า มนุษย์จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายๆ เพราะทุกคนมีเชื้อแห่งความดีอยู่แล้ว แต่ที่ทำไม่ได้นั้น เพราะยังมีอวิชชา มาบดบัง ทำให้ไม่รู้ ไม่เข้าใจ หรือบางทีรู้แล้ว แต่เป็นประเภทดีชั่วรู้หมดแต่ก็อดไม่ได้ คือ แม้รู้ว่าเป็นบาปไม่ควรทำ ก็ยังฝืนทำ โดยอ้างว่าเพราะความจำเป็นบ้าง หรือ รู้ว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ไม่ทำ เพราะเกียจคร้านบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปอยู่ คือ มีฉากหลัง ที่คอยบังคับบัญชามนุษย์ไม่ให้ทำความดี ส่วนว่าฉากหลังนั้นคืออะไร และจะหาทางเอาชนะได้อย่างไร เอาไว้ค่อยหาโอกาสมาเหมาะ มาเล่าให้ฟังกันต่อไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อมีตัวอย่าง ของผู้ที่มองเห็นว่าการเบียดเบียนกันน่ะเป็นทางมาแห่งความทุกข์ จะพบความสุขก็ต้องเริ่มจากการไม่เบียดเบียน มีเมตตา และให้อภัยต่อกันและกัน บุคคลท่านนี้คือ พระวารณเถระ ท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์ ในแคว้นโกศล พอเจริญวัยแล้ว ท่านก็ได้ฟังธรรม ในสำนักของพระเถระผู้อยู่ป่ารูปหนึ่ง เมื่อได้ฟังธรรมแล้ว ก็สามารถไตร่ตรองด้วยปัญญาว่า ชีวิตสมณะ เป็นชีวิตที่สงบ ไร้การเบียดเบียน ไร้การต่อสู้ และการแข่งขัน เป็นชีวิตของผู้รู้ ที่มุ่งต่อสู้กับกิเลสในตัว มุ่งบำเพ็ญสมณธรรม เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งอย่างเดียว ทหารทางธรรม ช่างแตกต่างจากชีวิต ของทหารในทางโลกเหลือเกิน ทหารทางโลก ต้องทำสงคราม มีฝ่ามือเปื้อนเลือด ส่วนนักรบกองทัพธรรม เป็นผู้เยือกเย็นด้วยมหากรุณา มีความสะอาดกาย วาจา ใจ และด้วยความเลื่อมใสในชีวิตสมณะอย่างสุดซึ้ง ท่านจึงตัดสินใจออกบวชเป็นพระภิกษุ ได้ตั้งใจอุปถาก พระอุปัชฌาย์อาจารย์ด้วยความเคารพ อยู่มาวันหนึ่ง ท่านไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นงูเห่า กับพังพรต่อสู้กันจนตายในระหว่างทาง จึงเกิดสังเวชสลดใจว่า สัตว์เหล่านี้ ถึงความสิ้นชีวิต เพราะไม่รู้จักการให้อภัย ถ้าไม่โกรธกัน มีความรักกัน ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข เพราะงูและพังพร มีอาหารที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ครั้นคิดดังนี้ ก็เดินตรึกธรรมะไปเรื่อยๆ จนถึงสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นทรงทราบอาจาระ อันงดงามของท่านแล้ว เมื่อจะทรงประทานพระโอวาท ให้เหมาะกับอาจาระนั้น จึงได้ตรัสสอนว่า บรรดามนุษย์ในโลกนี้ นรชนใด เบียดเบียนสัตว์เหล่าอื่น นรชนนั้น ย่อมกำจัดหิตสุขในโลกทั้งสอง คือ ประโยชน์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ส่วนนรชนใดมีจิตเมตตา อนุเคราะห์สัตว์ทั้งมวล นรชนผู้เป็นเช่นนั้น ย่อมประสบบุญมากมาย ภิกษุควรศึกษาและปฏิบัติธรรมอยู่เนืองๆควรเข้าไปนั่งใกล้สมณะ ควรอยู่แต่ผู้เดียวในที่วิเวก เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม และควรทำความสงบระงับให้เกิดขึ้นในใจ ท่านวารณเถระ ได้ปล่อยใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนา พระบรมศาสดา ทรงรู้ว่า ท่าน มีจิตละเอียดอ่อนดีแล้ว ก็ทรงสอนเรื่องไตรลักษณ์ แล้วก็ยกใจของท่าน ขึ้นสู่วิปัสสนา ครั้นเจริญวิปัสสนาแล้ว ก็ได้บรรลุพระอรหัตผล มีอยู่วันหนึ่ง ท่านได้ระลึกชาติ ไปดูอดีตของตัวเอง ก็พบว่า ในกัปที่ 92 นับถอยหลังจากกัปนี้ไป ท่านเคยเกิดในตระกูลพราหมณ์ เป็นผู้ถึงฝั่งในวิชา และศิลปะของพราหมณ์ เมื่อมองไม่เห็นที่สุดของวิชา ที่ตนเรียนรู้อยู่ และมองเห็นว่า ชีวิตการครองเรือน เต็มไปด้วยการแข่งแย่งและเบียดเบียนกัน จึงออกบวชเป็นฤาษี อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ ท่านได้ตั้งใจบำเพ็ญตบะ จนได้อภิญญาสมาบัติ และท่านมีลูกศิษย์อยู่ประมาณ 54,000 คน สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าติสสะ ผู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ได้จุติ จากหมู่เทพชั้นดุสิต ก้าวลงสู่พระครรภ์ ของพระพุทธมารดา ทำให้มหาปฐพี เกิดสะเทือนเลือนลั่นไปทั่ว เมื่อมหาชนเห็นเหตุการณ์นั้นก็ตกใจกลัว จึงพากันไปหา มหาฤาษี ถามถึงเหตุที่ทำให้แผ่นดินไหว มหาฤาษีจึงบอกถึงบุพนิมิตแห่งการอุบัติขึ้น ของพระพุทธเจ้าว่า แผ่นดินใหญ่ไหวครั้งนี้ เป็นเพราะผู้มีบุญญาบารมีมาเกิด พุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดผู้มีพุทธจักษุ จักเสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระองค์จะตรัสบอกทางสวรรค์และนิพพานให้แก่ชาวโลก โลกจะเข้าถึงสันติสุขอันไพบูลย์ มหาชน ครั้นได้ยินข่าวอันเป็นมงคลเช่นนั้นแล้ว ก็ปีติตื่นเต้น พากันร่าเริงหรรษา ส่วนตัวท่านเองก็เกิดธรรมปิติ ตั้งแต่นั้นมา ก็ได้เจริญพุทธานุสติ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ จนตลอดชีวิต โดยอานิสงส์แห่งความเลื่อมใสนั้น ทำให้ท่านเวียนว่ายอยู่ในสุคติภูมิเรื่อยมา พระเถระได้กล่าวไว้ว่า ตลอด 92 กัปที่ผ่านมานั้น ด้วยอานิสงส์ ที่ท่านได้พยากรณ์นิมิตใดไว้ โดยการพยากรณ์นิมิตนั้น ท่านไม่รู้จักทุกขติเลย นี่ก็เป็นผลแห่งการพยากรณ์การอุบัติขึ้น ของพระพุทธเจ้า ผู้นำสันติสุขที่แท้จริง มาสู่มวลมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราจะเห็นว่า ชาวโลกส่วนใหญ่ ที่ยังไม่รู้จักสันติสุขที่แท้จริง ยังแสวงหาความสุข จากการเบียดเบียนกัน จะทำธุรกิจการค้า ก็ต้องเอาเปรียบกัน ในสนามการค้า จึงมีทั้งคู่แข่งและก็คู่แค้น ความคิดเบียดเบียนนั้นไม่ใช่ทางแห่งสันติ บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย ท่านเห็นว่า ถ้าอยากมีสันติสุข ต้องไม่ให้ทุกข์แก่คนอื่น ต้องไม่เบียดเบียนกัน แต่ให้มีความเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก ด้วยความรัก และปรารถนาดีอย่างแท้จริง ดังนั้น เรามาเริ่มต้นสร้างสันติภาพโลกกันเถอะ โดยการทำใจให้บริสุทธิ์ ให้หยุดให้นิ่ง และแผ่ขยายกระแสแห่งความบริสุทธิ์ ความรัก ความปรารถนาดีไปสู่ชาวโลก ทำอย่างนี้กันเรื่อยไป จนกว่าสันติสุขที่แท้จริง จะบังเกิดขึ้นในโลกนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ